ไปผึ้งหลวงแตกรังนะหนีกันกระเจิงโดนต่อยบาดเจ็บไปสิบรายคุณ
ค่ะ
แล้วมีบาดเจ็บสาหัสด้วยครับ
อืม
อันนี้วิ่งหนีอะไรกันครับเนี่ย วิ่งหนีอะไรกันพี่วิ่งหนีอะไรกัน ตรงไหนพี่รังผึ้งอยู่ตรงไหน แล้วมีคนบาดเจ็บเยอะไหมโดนตรงไหนมั่งอะคุณอาโดนตรงไหนมั่ง เหรอ
มีคนไหมคะ
อ๋อ
โอ้โหกระเจิงเลยลูกเด็กเล็กแดง
ค่ะ เออ
ไปร่วมงานบวชไปแห่นาคกันนี่นี่
เออเออ
เด็กๆก็วิ่งกัน บางคนก็เออตื่นตกใจนะฮะ
บางคนไม่เจ็บก็ยิ้มได้ไง
แต่คนเจ็บนี่ต้องบอก
ค่ะ
บางคนแพ้เหล็กในผึ้งนะ
ก็คือตายได้เราผึ้งหลวงอ่ะคุณผู้ชมไม่เหมือนผึ้งอื่นๆ
แรงมาก อืมอืมนี่นี่
ผึ้งอื่นๆคือ ต่อยไปฝั่งเล็กในแล้วไปแต่ผึ้งหลวงคือต่อยซ้ำๆย้ำๆย้ำๆอืม
อืม โอ้ นี่นะฮะ
ค่ะ
นี่แหละครับเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองตอนแปดโมงนะครับงานบวชนาคในวัดเขาใบไม้อยู่ตาคลีนครสวรรค์ เนี่ยฮะบรรดาแขกญาติๆของนาคคมกริตกำลังแห่นาคกันอยู่เลยรถแห่เข้ามารอบพระอุโบสถคือด้วยเสียงเพลงอะรถแห่เนาะเสียงมันดังแล้วบางทีมันมีเบสอะเบสมันก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเงี้ย
โอ้ ตุ้มตุ้มอย่างเงี้ยเออ
มันไปกวนผึ้งหลวงครับ รังใหญ่เลยบริเวณที่อุโบสถนะฮะมันเลยแตกรังออกมาลุมต่อยแขกและญาติชาวบ้านในพิธีเขาบอกเป็นร้อยคนวิ่งหนีกันกระเจิง ปรากฏมีคนถูกผึ้งต่อยนะครับประมาณสิบกว่าคน หนึ่งในนั้นอาการสาหัสนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นโดนเหล็กในครับฝังตามร่างกายหัวคอนะครับโอ้โหคุณเห็นรังผึ้งเมื่อสักครู่นี้เปล่า
อืม
เบอเริ่มเทิมเลย
ค่ะ
เนี่ยตามตัวตามใบหน้าโดนกันหมดนะฮะคนอาการหนักจริงๆแล้วเนี่ยคือพระครับ ท่านกำลังเดินขึ้นอุโบสถโดนรุมต่อยอาการท่านเนี่ยอาพาธสาหัสเลยนะฮะเจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลตาคลีรถกู้ชีพรถกู้ภัยตาคลีหน่วยกู้ชีพเทศบาลเมืองมากันหมดเลยรับตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลตาคลี ให้แพทย์ช่วยปฐมพยาบาลครับนำเหล็กในออกฉีดยาแก้แพ้นะฮะ สำหรับพระที่อาพาธสาหัสครับนำส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งคือโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
ค่ะ
ทางเจ้าภาพ ถึงแม้จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะก็ยังคงเดินหน้านะครับได้นำนาคคมกริตไปบวชอีกวัดหนึ่งที่วัดโคกกระดี่ในพื้นที่เดียวกันนะครับและทางเจ้าของรถแห่ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือช่วยนำรถแห่ออกมาหน่อย
ค่ะ
เข้าไปเอาเองไม่ได้ดูชุดเจ้าหน้าที่ครับ
เออเออเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
นี่หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกพร้อมนี่กลัวจะมีผึ้งมันหลงเหลืออยู่เนี่ยยังบินวนก็อยู่เลยนะครับ
อืม